สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทยบายโอโคราช วันนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ เวทีมวยตะวันนาบางกะปิ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้ 9 คู่นะครับ 9 คู่ช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง true4u ช่วงที่ 2 ก็ถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับอีก 5 คู่นะครับช่วงแรก 4 คู่นะครับใครยังไม่มีแอปรีบโหลดนะฮะรีบโหลดเลยนะครับรีบโหลดนะครับดูในแอปเหมือนดูในเวที delay แค่ไม่เกิน 2 วินาทีแค่นั้นเองนะครับใครยังไม่มีกลุ่มข้อมูลมวยนะครับรีบ add ไปที่ @77sp นะครับข้อมูลมวยมาจากผมทั้งหมดนะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับรับเสื้อสวยๆครับรับเสื้อสวยๆแล้วก็ ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับวันนี้นะครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้ 9 คู่ดังนี้เลยนะครับคู่เอกนี่ก็จะเป็นเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับ107 ปอนด์นะครับชกกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นะครับเจ้าเพชรเมืองกันเดิมทีจะชกช่อง7สีนะครับวัน ช่อง7สีวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วคู่ชกถอนนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับปรับเปลี่ยนไม่ให้ตกล็อกเลยนะครับโยกมาต่อยคู่เอกนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิ ครับวันนี้ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปิวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 นะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง true4u 4 คู่แรกนะครับเวลามวยเริ่มชกเวลาที่ 18.00 น.หรือว่า 6 โมงเย็น นะครับแล้วก็ช่วงที่ 2 ถ่ายทอดสดทาง แอป Go Sport นะครับทางแอป Go Sport ใครยังไม่มีแอปรีบโหลดนะจ๊ะนะครับดูในแอป delay ไม่เกิน 2 วิเหมือนดูในเวทีใครยังไม่มีข้อมูลมวยรีบ add ไปเลยครับ add ไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยข้อมูลมวยมาจากผมทั้งหมดนะครับรับเสื้อสวยๆแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับคู่มวยมีดังนี้ครับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับมวยฮิตวันจันทร์นะครับช่วงแรก4คู่นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง true4u ครับคู่ที่1ครับตังสิทธิ์ ตังนายกโกหนองเบนนะครับเจอกับพรสิริโสสิริรัตน์นะครับ ลูกชายของสิริมงคล PK สเตอริโอนั่นเองนะครับคู่ที่2ครับ คู่ที่2นี่จะเป็นเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะครับเจอกับเพชรปีชาสอการไฟฟ้า115 ปอนด์นะครับรองคู่เอกช่วงแรกปราบไพลีสอสว่างยิมครับ119 ปอนด์เจอกับพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับคู่เอกในรายการนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงแรกช่องtrue4u ครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเจอกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นะครับช่วงที่2ถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับมวยเด็กๆเล็กๆทั้งนั้นเลยโอ้โหหวานเจี๊ยบอย่างนี้มวยเด็กๆเล็กๆหวานเจี๊ยบเลยเป็นสมาชิกนะฮะมวยเด็กๆเล็กๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไปดูกันเอาเองในกลุ่มนะครับข้อมูลชัดเจนนะครับคู่ที่ 5 ในรายการครับสรัญชัยสารฝันนาทวีหรือว่าโอมวยไทยนะครับเจอกับโตเงินพรเมืองช้างนะครับแล้วก็คู่ที่ 6 ครับเพชรบวงแก้ว แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีครับเจอกับยอดเพชรสอทศพลหรือว่ายอดเพชรช5พยัคฆ์นะครับ คู่ที่ 7 ในรายการครับเดชพยัคฆ์ช5พยัคฆ์เจอกับดีเซลเล็กสันติสุรินทร์นะครับแล้วก็คู่เอกในรายการ ช่วงที่ 2 ครับแอปโกสปอร์ตเดอะเล็กดิวอลูชั่นภูเก็ต35 กิโลกรัมกับเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้หรือว่าเจ้าติงลี่นั่นเองแล้วก็สำรองถ่ายทอดสด อีกคู่หนึ่งนะครับช่วงที่2นะครับโตทองพรเมืองช้างครับ30 กิโลกรัมกับ ตะกรุดโทนเล็กสอตะกรุดโทนนะครับหรือว่าต็อกวินเทจนั่นเองนะครับนี่คือ 9 คู่ของศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์ของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้ 9 คู่ มวยรักมวยชอบมวยติดดาวมวยสเต็ปมวยเดี่ยวนะครับอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับแอดไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยข้อมูลมวยมาจากผมทั้งหมดรับเสื้อสวยๆนะครับแล้วก็ฟังลายเสียงกันฟรีๆไปเลยนะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับผมครบถ้วนกระบวนความครับ9คู่ดังที่ผมกล่าวไว้ณตรงนั้นนะครับถ้าอยากรู้ข้อมูลมวยอยากทราบข้อมูลมวยอัปเดตข้อมูลมวยนะครับแล้วก็มวยรักมวยชอบมวยติดดาวมวยสเต็ปมวยเน้นๆนะครับแอดไปที่ @77sp รับเสื้อสวยๆแล้วก็ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงาน หมัดเด็ดมวยไทยครับเข้าสู่กระบวนการมวยรักมวยชอบทัศนวิจารณ์จากผมเลยนะครับมาว่ากันที่ช่วงแรกนะครับคู่ที่1นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง true4u มวยเริ่มชก 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนะครับตั้งสิทธิ์ ตั้งนายกโกหนองเบนนะครับเจอกับพรสิริสอสิริรัตน์ครับตังนี่เป็นมวยทางเหนือ นะครับเคยมาชกเคยพลิกสถานการณ์นี่ในศึกมวยไทยพันธมิตรมาหลายครั้งแล้วนะครับสนับสนุนโดยนายกโกหนองเบนนะครับเจ้าพรสิรินะฟิตซ้อมอยู่กับพ่อครับอยู่กับสิริมงคล PK สเตอริโอหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมสิริ พรสิริสอสิริรัตน์นะครับฝีมือดีสมอง IQ มวยดีแต่แรงปลายไม่ดี เจ้าตั้งกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีนะครับฝีมือดีใช้ได้แรงปลายไม่ดีเช่นกันนะครับความเก๋าความสดความหนุ่มนี่ผมมองไปที่เจ้าตังนายกโกหนองเบนนะครับตัวที่1นะครับ คู่ที่2ครับ เพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายครับเจอกับเพชรปีชาสอการไฟฟ้านะครับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทราย นะครับ เก่าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ดีนะครับใช้ได้นะครับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายชื่อเดิมอะไรไปดูในกลุ่มกันเอาเองนะฮะเพชรปีชาสอการไฟฟ้าก็ป่วนอีสานเดชเพชรสีทองนะครับสอการไฟฟ้านะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกบุญมีนะครับซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับเพราะอะไรเพราะว่า แฟนเขาอยู่ที่นั่นนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะครับซ้อมอยู่กับเสียโต้ต่อเพชรตะวัน นะครับคู่นี้บูดุดันกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีทั้งคู่ใช้ได้เลยนะครับความเป็นมวยฝีมือสมอง IQ นี่อยู่ที่เพชรปีชา นะครับบูดุดันหัวจิตหัวใจดีขยับขยายต่อเนื่องนี่อยู่ที่เพชรอนุวัฒน์เพชรปีชาฟอร์มก็สดนะครับฟอร์มหลังก็ชนะมานะครับเพชรอนุวัฒน์ก็ชนะมาสดเหมือนกันถูกคู่ครับ115 ปอนด์คู่นี้นะครับผมชอบปลายๆนะครับเพชรปีชาสมอง IQ มวยจะดีกว่า นะครับมาต่อกันคู่ที่3ครับรองคู่เอกครับปราบไพลีสอสว่างยิมนะครับเจอกับพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับปราบไพลีนี่ เจ้าอุ่น นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอาศึกมวยไทยนะครับอาศึกมวยไทยใช้สีเสื้อสอสว่างยิม นะครับก็119 ปอนด์โตไวมากๆนะครับพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรเอนนี่มวยไทยของสารวัตรแกะนะครับความเป็นมวยสมอง IQ มวยนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับการยืนระยะผมมองดูพระจันทร์ขาวจะดีกว่าครับปาไพลีนี่จอมพลิกล็อกเลยนะครับปล่อยเวทมาชกนี่ชกดีมากๆฟอร์มสด นะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่เจ้าพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทย นะครับมาว่ากันที่คู่เอกครับลาวสตาร์เกียรติธงยศ นะครับเจอกับ เพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ลาวสตาร์นี่โอ้โหระดับแชมป์ช่อง3นะฮะระดับแชมป์ช่อง3เลย นะครับเตะหนักต่อยแรงบูดุดันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติธงยศทุกใหญ่ไก่เรนูนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์นะครับบูดุดันหัวจิตหัวใจดีครับเตี้ยลำมาขามคอเดียวมวยทรงเดียวกันครับวันนี้สนุกแน่นอนไม่ต้องกลัวคู่เอกนะครับคู่2อีกคู่โอ้โหสนุกเบียดเย็ดอาร์ตอย่างแน่นอนแต่วันนี้มาว่ากันที่คู่เอกครับลาวสตาร์เกียรติธงยศปล่อยเวทมาชก107 ปอนด์นะครับเจอกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นะครับเพชรเมืองกันนี่ รู้ตัวในจังหวะก่อนที่จะคุมน้ำหนักนะครับยังไม่ได้คุมนะครับยังไม่ได้คุมก็ยังไม่ได้ลดมารอลดวันนี้เลยวันจันทร์ทีเดียวเดิมทีจะชกวันอาทิตย์นะครับมวยไทย7สีนะครับส่วนตัวคู่นี้นะครับผมชอบความสดความหนุ่มของเจ้าเพชรเมืองกันเตะหนักต่อยแรงครับอาวุธคมหนักแรงมวยทรงเดียวกันนะครับความสดความหนุ่มนี่อยู่ที่เจ้าเพชรเมืองกันอย่างแน่นอนคู่เอกช่วงแรกครับผมชอบไปที่เพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ครับ มาต่อกันช่วงที่2นะครับช่วงมวยเด็กๆเล็กๆโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยหวานเจี๊ยบมวยเด็กๆเล็กๆไม่ต้องสืบนะครับสายนี้ไม่ต้องสืบโอโคละนี่ ชื่อนี้ไม่ได้จับฉลากมาแล้วกันนะครับอยากรู้ข้อมูลนะครับอยากรู้ข้อมูลนะครับมวยเด็กมวยเล็กๆอัปเดตตลอดนี่ครับกลุ่ม VIP เลยนะครับแอดไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ ช่วงที่2ถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport ใครยังไม่มีแอปรีบโหลดครับดี ดูในแอป delay แค่ 2 วินาที นะครับ2วินาทีเหมือนดูในเวทีเลยนะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยรีบโหลดไปเลยนะครับแอดที่ @77sp ข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดรับเสื้อสวยๆฟังรายเสียงกันฟรีๆครับคู่ที่ 5 ในรายการนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยตะวันนาบางกะปินะครับสรัญชัยโอมวยไทยหรือว่าสารฝันนาทวีครับเจอกับโตเงินพรเมืองช้างสรัญชัยเข่าในบูดุดันหัวจิตหัวใจดีโตเงินฝีมือสมอง IQ มวยหลักเหลี่ยมดีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยประกรณ์พรสุรินทร์สรัญชัยนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายมีอาจารย์ตั้มจับเป้ามีโอมวยไทยสนับสนุนนะครับหน้าเสือตัวเงินเพชรสายฟ้าสอสมหมายไม่ต้องกลัวนะครับคู่นี้แข็งโป๊กส่วนตัวเลยทางมวยผมชอบไปที่สรัญชัยโอมวยไทย นะครับคู่ที่ 6 ในรายการครับเพชรดวงแก้วแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีเจอกับยอดเพชรสอทศพลหรือว่ายอดเพชรเพชรหนองบัวนะครับเพชรดวงแก้วนี่ เตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหนักแรงคือหมัดเลยนะครับตัวพลิกสถานการณ์พลิกเกมเลยนี่เพชรดวงแก้วนี่เป็นมวยที่ขยันซ้อมนะครับเตะหนักต่อยแรงมากอาวุธพลิกเกมเลยคือหมัดของเจ้าเพชรบวงแก้วเด็กคนนี้น่าติดตามมากมาอยู่ในหน้าเสือน้ำเลี้ยงตัวเงินของในหัวใต้เพชรบุรีนะครับยอดเพชรฝีมือสมองไอคิวมวยดักเตะดักแทงเป็นมวยทรงถอย นะครับสมัยนี้ไม่ชอบมวยทรงถอยส่วนตัวเลยผมจริงชอบไปที่เจ้าเพชรบวงแก้วแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี คู่ที่ 7 ในรายการครับ เดชพยัคฆ์ช5พยัคฆ์นะครับเจ้าสันโตสสจิตสนองชาติมงคลชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ36 กิโลกรัมเจอกับดีเซลเล็กสันติสุรินทร์นะครับหรือว่าเจ้าเพชรดอนตูมนั่นเองนะครับฝีมือสมอง IQ มวยทางมวยไปก่อนนี่เดชพยัคฆ์ช5พยัคฆ์ไปก่อนแน่นอนนะครับลุ้นกันไปปลายไปที่เจ้าดีเซลเล็กนะครับขวางหน้าดันแทงเดินเตะเดินต่อยนะครับออกอาวุธได้ต่อเนื่องนะครับดีเซลเล็กสันติสุรินทร์ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าดีเซลเล็กสันติสุรินทร์ นะครับ คู่เอกในรายการครับเดอะเล็กรีโวลูชั่นภูเก็ตนี่ยอดไอแอดทางใต้เลย เบอร์ต้นๆของทางใต้เจอกับเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้เจ้าติงลี่สวนอาหารปีกไม้ฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับแต่เป็นทรงถอยนะครับทรงถอยเวลาเดินเข่าโดนบูดุโดนบูดุดันนี่โดนเข่าไปนี่จะดูเหี่ยวเหี่ยวนะครับเดินเล็กนี่ เดินได้ถอยเป็นเด็กคนนี้อัจฉริยะนะครับผมเห็นมาตั้งแต่25 โลแล้วเด็กคนนี้โอ้โหนะครับส่วนตัวทางมวยไปก่อนนี่เสรีภาพไปก่อนแน่นอนฟอร์มสดมากๆชนะเจ้าปาเกียวนะครับเดอะเล็กนี่ก็โอ้โหจอมพลิกเกมนะครับยก4ยกเก่งของเขาเลยพลิกสถานการณ์เก่งมากเดอะเล็กรีโวลูชั่นภูเก็ตส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าเดอะเล็กรีโวลูชั่นภูเก็ตนะครับ คู่ที่ 9 ในรายการครับโตทองพรเมืองช้างนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยประกรณ์พรสุรินทร์ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตะกุดโทนสตะกุดโทนเล็กสตะกุดโทนนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ทางใต้เลยเด็กคนนี้เก่งครับเข่าในเหนียวแน่นบูดุดัน โตทองนี่หลักเหลี่ยมตัวมวยนี่ดีนะครับตะกุดโทนเล็กนี่โอ้โห ทางใต้นี่หาตัวชกยากเหมือนกันนะครับให้การสนับสนุนโดยเสี่ยต๊อกวินเทจนะครับเสี่ยต๊อกวินเทจนะครับตะกุดโทนเล็กนะครับต้นไปก่อนแน่นอนครับโตทองพรเมืองช้างนะครับไป ผมว่าตะกุดโทนเล็กน่าจะเอาอยู่นี่คือครบถ้วนกระบวนความ 9 คู่นะครับศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับเวทีมวยตะวันนาบางกะปิอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแอดไปที่ @77sp นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิรักแฟนคลับ FC ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนรับเสื้อสวยๆฟังลายเสียงกันฟรีๆแอดไปที่ @77sp เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ